สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทย ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแขกรับเชิญและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมค่ะคุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเราได้ต่อยอดส่งออกวัฒนธรรมอาหารไทยสู่นานาชาติ เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ใหม่ให้กับอาหารไทยค่ะด้วยเรื่องราวของอาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลก เพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารไทย สร้างความนิยมในวัฒนธรรมอาหารไทย ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจให้ทุกภาคส่วนจากต้นน้ำจนถึงปลายน้ำในการประกวดทำอาหารออนไลน์ระหว่างวันที่ 5 ตุลาคม ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 ค่ะเพื่อเชิญชวนให้เชฟและก็บุคคลทั่วไป ได้หันมาทำเมนูอาหารไทยโดยใช้วัตถุดิบหลักเป็นสมุนไพรพื้นถิ่นค่ะ โดยเชฟเมกิติพรคำพึ่งพร ก็ได้รังสรรค์เมนูลิ้นฟ้าฟิเลมิยองซอสมัสมั่นจนได้คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จากการแข่งขัน Thai Teste Therapy Challenge ครั้งที่ 1 สมุนไพรพื้นถิ่นนั่นเองค่ะและในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ในวันนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จากกิจกรรม Thai Teste Therapy Challenge ครั้งที่ 1 ค่ะ ขอต้อนรับคุณเมกิติพรคำพึ่งพร ผู้ชนะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในกิจกรรม Thai Teste Therapy Challenge ครั้งที่ 1 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเมย์
สวัสดีค่ะ
บีมทราบมาว่าคุณเมย์เนี่ย อายุน้อยมาก แต่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่
<chuckles>
1คุณเมย์แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นใครอายุเท่าไหร่เรียนอะไรอยู่คะตอนนี้
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวกิติพร คำพึ่งพรนะคะ อายุ 22 ปีค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์นะคะ เรียนสายครูค่ะ เป็นครูดนตรีค่ะ
เป็นครูดนตรีแสดงว่าไม่
ใช่ค่ะ
ได้เป็นเชฟอะสิคะ
ใช่ค่ะ เรียนสายครูค่ะ
แล้วทำไมถึงหันมาสนใจในเรื่องของอาหารได้คะน้องเมย์
ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบดูค่ะ มีความรู้สึกว่าเวลาที่เราได้ทำอาหาร ได้ดูอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ชอบดูรายการทำอาหารมากเลย แล้วรู้สึกว่ามันมีความสุข แล้วมันก็ได้เกิดความคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมเราถึงไม่เรียนทางด้านอาหารล่ะคะ
ตอนนั้นน่าจะคิดไม่ทันมั้งคะ
คือเรามีความสนใจในเรื่องอาหารมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ๆ ใช่ตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์น่ะค่ะมาตั้งแต่ม.1 แล้วก็เหมือนอยู่กับทางนี้มาตลอดก็เลยไม่ได้ ออกไปโลกภายนอกอะไรอย่างงี้มากมายก็แค่เป็นความชอบเก็บเอาไว้
แล้ว เราเริ่มลงมือทำอาหารตั้งแต่ตอนไหน
ถ้าสมมุติเริ่มลงมือทำก็ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติเริ่มลงมือทำแบบจริงจังเข้าประกวดก็คือเพิ่งเริ่มเลยค่ะ
นี่คือรายการแรกโครงการแรกที่ประกวดเกี่ยวกับอาหาร
<chuckles> ใช่เลย โครงการแรก ใช่ค่ะรายการแรก
แต่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอ่ะไม่ทราบว่าน้องเมย์ไปทราบข่าวเรื่องของกิจกรรม Thai Teste Therapy Challenge มาจากที่ไหนอะคะ
ทราบทาง Facebook ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นทางแฟนเพจของเขาเลย
ตอนนั้นพอเห็นเรารู้สึกยังไงบ้างตัดสินใจยังไงว่าเราจะลงแข่ง
ก็ ตอนแรกก็เหมือนอ่านก่อนนะคะว่าเขาให้มีใครสามารถเข้าประกวดได้บ้างแล้วก็ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้ทราบว่าเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับสมุนไพรไทยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลองคิดว่าเราจะทำอะไรดีที่เกี่ยวกับสมุนไพรไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเป็นคนที่ชื่นชอบสมุนไพรไทยอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่เป็นคนที่ชอบสมุนไพรด้วยแล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบพวกอาหารไทยแกงไทยอย่างงี้อยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ ค่ะ
นั่นหมายความว่าอาหารที่น้องเมย์ชอบทำเนี่ยก็คือเมนูอาหารไทย
ใช่ค่ะอาหารไทย
น้องเมย์รู้สึกยังไงกับคำว่าอาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลก
คำนี้นะคะเมย์มีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จริงมากๆเลยนะคะเพราะว่าอาหารไทยอะค่ะอย่างที่เมย์ได้รู้นะคะก็คือมีทั้งมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็มาจากวังหลวงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่ง เมย์มีความรู้สึกว่าคนไทยในสมัยก่อนเนี่ย มีความเก่งมากๆที่นำเอาพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะมาทำใช่ไหมคะแล้วบางเมนูที่เมย์รู้จักนะคะเคยศึกษาประวัติเขาถึง ทำขึ้นเพื่อที่จะเอาไปเป็นยารักษาเลย
ทำอาหารเพื่อเป็น่ยาเนี่ยเหรอคะ
ใช่ ใช ใช่ค่ะแล้วก็บางครั้งก็ถวายพระมหากษัตริย์ด้วย
ค่ะ
ใช่ในสมัยก่อนอย่างเงี้ยนะคะแล้วซึ่งเมนูเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะก็สืบทอดต่อกันมาบางเมนูอาจจะไม่มีด้วยเหตุที่ว่าวัตถุดิบมันหายากแต่บางเมนูเราก็ได้ทานกันทั่วไปซึ่งยาทั้งนั้นเลยค่ะสิ่งเหล่านั้น
เป็น ค่ะ รู้ลึกรู้จริงสมกับเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1จริงๆค่ะทีนี้น้องเมย์ค่ะ
<chuckles> <chuckles>
น้องเมย์เรียนทำอาหารมาด้วยไหมคะนอกจากที่จะสนใจแล้ว
เรียนทำอาหารแต่ว่าเป็นการเรียนแบบออนไลน์ค่ะ
เป็นอาหารไทยโดยเฉพาะหรือว่า
ใช่ค่ะเรียนที่สถาบันอาหารไทยหรือว่า Thai Cuisine Academy ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะน้อยคนมากที่เราจะเห็นน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะคะที่หันมาสนใจในเรื่องของแกงไทยหรือว่าอาหารไทยเพราะว่าเราต้องยอมรับนะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
<chuckles>
โลกเราได้แบบมีการเข้าถึงได้ง่ายในเรื่องมีอิทธิพลเกี่ยวกับอาหารจากต่างชาติเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรายังมีเด็กเนี่ยอายุ 22 ค่ะยังให้ความสนใจแล้วก็มีความพร้อมที่จะสืบสานเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารไทยอยู่ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมาก
ใช่ จะใช่ ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทีนี้กลับมาในโครงการ Thai Teste Therapy Challenge ครั้งที่ 1 ในโครงการนี้น้องเมย์ ใช้เมนูอะไรในการประกวดคะ
ใช้เมนูเป็นลิ้นฟ้าฟิเลมิยองซอสมัสมั่นค่ะ
ลิ้นฟ้าฟิเลมิยองซอสมัสมั่น
ลิ้นฟ้าฟิเลมิยองใช่
เป็นยังไงคะเมนูนี้
ค่ะ เมนูนี้นะคะมีวัตถุดิบหลักเป็นตัวลิ้นฟ้าหรือที่เรียกกันว่าเพกานั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเพกาเนี่ยก็มีคุณสมบัติสรรพคุณเนี่ยเป็นยาอยู่แล้วนะคะซึ่งอาจจะมีรสชาติขมนิดนึงแต่ว่าเป็นขมที่เป็นคุณประโยชน์ค่ะ
เป็นยังไงน้องเมย์พอจะทราบไหมคะว่าเขาช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ตัวลิ้นฟ้านะคะเขาสามารถทำได้หลายอย่างเขาสามารถใช้ได้ทั้งต้นเลยเพียงแต่ว่าแต่ละส่วนเนี่ยจะรักษาต่างกันนะคะอย่างสมมุติตัวฝักที่นำมาเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการที่เจริญอาหารอย่างเงี้ยค่ะช่วยบำรุงธาตุอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ส่วนอย่างอื่นก็จะมีเป็นตัวรากเอยใบเอยลำต้นเอยหรือแม้กระทั่งเมล็ดเนี่ยเขาก็สามารถเอาไปทำเป็นยาได้เช่นกันทั้งต้นเลย
แต่หลักๆเขาจะช่วยในเรื่องของการปรับธาตุปรับสมดุลในร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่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 
โอ้โหน่าสนใจมากๆเพกาหรือว่าลิ้นฟ้านะคะหลายคนอาจจะยังไม่ทราบเขาสามารถนำมาใช้ประโยชน์แล้วก็มีคุณประโยชน์ทางยาได้แทบจะทุกส่วนของต้นเลยไม่ว่าจะเป็นราก
ค่ะตัวลิ้นฟ้า ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ราก
เป็นใบ
ลำต้น
ลำต้น
ใช่ค่ะดอกผลหรือว่าฝักที่เอามาทานกันประจำอย่างเงี้ยค่ะตัวเมล็ดเอยก็ได้เหมือนกัน
ส่วนสิ่งที่น้องเมย์เอามาใช้ในเมนูนี้ก็คือตัวฝักเป็นผลของมัน
อือฮึ เป็น ผลหรือฝักใช่ค่ะ
เราเอามาทำยังไงคะ
ตัวพอได้ตัวลิ้นฟ้ามาแล้วใช่ไหมคะทีนี้ตัวลิ้นฟ้าเนี่ยมีลักษณะเหมือนคล้ายๆกระดาษเป็นแผ่นยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่าจะใช้เมนูอะไรที่จะสามารถทำอันนี้ได้
ค่ะ
ก็เลยคิดถึงเมนูหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูของฝรั่งเศสเรียกว่า
ค่ะ
filet mignon ใช่ไหมคะ filet mignon เนี่ยคือการที่นำ เนื้อหมูหรือว่าเนื้อสันในนะคะคำว่า filet mignon คือเนื้อสันในนั่นเอง
ค่ะ
นะคะเอามาพันซึ่งมันจะมาพันกับเบคอนทีนี้เมย์ก็คิดว่าลิ้นฟ้าเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเบคอนแล้วถ้าสมมติเราเอามาม้วนผสมกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่เบคอนเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งก็กลายเป็นตัว
อืม
ลิ้นฟ้า filet mignon ขึ้นมา
อืม
ทีนี้ตัวซอสเราก็อยากได้เป็นซอสที่เป็นแกงไทยใช่ไหมคะซึ่งถ้าสมมุติพูดถึงสมุนไพรไทยเนี่ยแกงไทยชนิดหนึ่งที่เป็นราชาแกงไทยเลยก็คือมัสมั่น
อา
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวแกงมัสมั่นนี้นะคะมี วัตถุดิบที่ในพริกแกงเนี่ยเป็นเครื่องเทศไทยแทบทั้งนั้นเลยใช่นะคะแล้วก็เยอะมากๆด้วยแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแกงไทยเลย
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
ก็นำมาทำเป็นซอสนั่นเองทานคู่กัน
ปกติตัวซอสของฟิเลมิยองเนี่ยเขาจะใช้ซอสอะไรอะคะ
ปกติเขาจะใช้เป็นซอสธรรมดาหรือบางทีเขาก็ทานเป็นสเต็กอย่างเงี้ยค่ะ filet mignon เขาจะทานเป็นสเต็กกัน
อ๋อ
อาจจะมีซอสด้วยก็ได้หรือไม่มีก็ได้ค่ะ
เราก็เลย
ใช่ใช่
เอาซอสแกงมัสมั่นเนี่ยมาดัดแปลงเข้าด้วยกันซะเลย
มาใช่ใช่ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะนี่ขนาดแค่ไอเดียนะ
<chuckles> ค่ะ
ลองเล่ากระบวนการทำหน่อยได้ไหมคะว่ากว่าจะได้มาเป็นลิ้นฟ้าฟิเลมิยองซอสมัสมั่นเนี่ย เรามีการศึกษายังไงบ้างมีการลองผิดลองถูกยังไงไหมคะ
ค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะตัวลิ้นฟ้าที่จะต้องจัดการกับเขาเพราะว่าเขามีรสชาติที่ขมใช่ไหมคะปกติเนี่ย
อืม
คนก็จะนำไป กินกับน้ำพริกทานคู่กับน้ำพริกหรือบางครั้งก็เอาไปยำหรือบางครั้งก็เอาไปทำเป็นลาบอันนี้จะเป็นเมนูที่แปลกที่สุดที่เขาทานกัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นะคะวิธีการทานของเขาเนี่ยก็คือจะนำไปเผาไฟก่อนซึ่งณเมื่อนำไปเผาไฟความแปลกก็คือเขาจะมีกลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นหอมมากเลยค่ะมันจะเป็นกลิ่นไหม้ๆ
อา
จะเป็นกลิ่นไหม้หอมๆแล้วจะมีรสชาติหวานขึ้นมานิดหนึ่งแต่ไม่ได้หวานมากออกแนวแบบคำว่าติดหวานอย่างเงี้ยค่ะขมติดหวาน
ตอนแรกขมก่อนแต่พอเอามาเผาไฟปุ๊บน้องจะมีความติดหวานขึ้นมานิดหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแต่ว่ายังเป็นขมอยู่แต่เป็นรสชาติขมของอร่อย
อ
ซึ่งตัวผักเนี่ยถ้าสมมุติเป็นรสชาติขมนำไปทำเมนูอะไรเขาก็ต้องมีขมเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของเมนูนั้น
ื ม ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราก็
แล้วเราก็ลอกใบเพราะว่าเราเผาใช่ไหมคะเนื้อข้างในของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้ออ่อนๆแล้วก็นำเนื้อส่วนอ่อนๆนั่นแหละค่ะมาพันคู่กับหมูค่ะ เป็นเนื้อสันในจะเป็นเนื้อหมูก็ได้หรือว่าจะเป็นเนื้อวัวก็ได้ที่เป็นเนื้อสันใน
อืม หมูนี่เราเอามาเป็นชิ้นๆเลยหรือว่ายังไงคะ
เป็นตัว สันในมันจะเป็นเส้นยาวๆใช่ไหมคะใช่ค่ะเป็นเส้นยาวๆซึ่งอันนี้ใช้เป็นตัวเนื้อนะคะตัวเนื้อสันในนะคะแล้วก็นำมาเป็นนำมาคลุกกับอันนี้ก่อนพริกไทยแล้วก็เกลือเพื่อเป็นการปรุงรสเนื้อหมูก่อนหลังจากนั้นเราก็เอา
ค่ะ อืม
ลิ้นฟ้าเนี่ยมาพันแล้วก็มาพันคู่กับเบคอนอีกทีหนึ่ง
แล้วเราก็เอาไป
แล้วเราก็เอาไปจี่ในกระทะก่อนซึ่งตอนที่เราพันเนี่ยเราก็จะใส่ไม้เสียบเข้าไปด้วยเพื่อไม่ให้มันหลุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปจี่ในกระทะการที่เราจี่เนี่ยเป็นการที่เราเพิ่มสีให้กับตัวเบคอน
อ๋อ
ให้เขาขึ้นสีก่อนเป็นกรอบๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นำไปอบอีกทีหนึ่งซึ่งตัว filet mignon เนี่ยเขาจะทานแบบ medium rare ก็คือเนื้อยังมีสีชมพูชมพูชุ่มๆฉ่ำๆอยู่
รสชาติเขาจะออกมาเป็นประมาณไหนคะ
รสชาติเขาก็จะออกเป็นเนื้อสเต็กแต่ว่ามีรสชาติติดขมนิดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
จากลิ้นฟ้านั่นเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยในส่วนของลิ้นฟ้าฟิเลมิยอง ต่อไปเป็นในส่วนของน้ำซอสมัสมั่นค่ะอันนี้ขออ่นุญาตลงลึกด้วยอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าในส่วนของแกงมัสมั่นเนี่ยปกติแล้วเขาจะมีเครื่องเทศไทยเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็มีสรรพคุณทางยาเยอะมากอยากจะให้น้องฟ้าช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าส่วนของการทำน้ำซอสมัสมั่นเนี่ยทำยังไงบ้าง
ใช ค่ะ น้ำซอสมัสมั่นนะคะจะมีวิธีการทำคล้ายๆกับแกงมัสมั่นเพียงแต่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์
อื
เราก็
แนะนำวัตถุดิบของตัว
ได้ เลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะ
แกงหน่อยได้ไหมคะ
สิ่งที่สำคัญของตัวซอสมัสมั่นนั่นคือพริกแกง
พริกแกง
ใช่ค่ะ ซึ่งพริกแกงเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ชูรสเลยนะคะ ซึ่งพริกแกงของเมย์นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นเครื่องเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพริกแห้งเอยซึ่งเราจะใช้เป็นพริกบางช้างนั่นเอง
อืม พริกบางช้างพริกเป็นพริกของพื้นถิ่นของไทย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เป็นพริกบางช้างนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวตะไคร้ข่า รากผักชี หอมกระเทียมนะคะซึ่งอันนี้เราจะนำไปคั่วก่อน
อืม ค่ะ
เพื่อให้เกิดกลิ่นหอมนะคะ แล้วจากนั้นก็จะมีเป็นตัวสมุนไพรไทยไม่ว่าจะเป็นกานพลู กระวาน แล้วก็ยี่หร่า ลูกผักชีประมาณเนี้ยค่ะดอกจันลูกจันอบเชย
ทุกอย่าง ทุกอย่างเราเอามาตำรวมกัน
ใช่ค่ะ เราต้องนำไปคั่วก่อน
อ๋อทุกอย่างต้องคั่วก่อนหมดเล่ย
ใช ค่ะอย่างสมมุติตัวที่เป็นพวกตะไคร้หอมแดงกระเทียมเนี้ยค่ะคั่วเสร็จแล้วนำไปตำได้เลยแต่ว่าพวกที่เป็นตัวเครื่องเทศเช่นกานพลูอบเชยยี่หร่าอะไรพวกเนี้ยค่ะเรานำมาเป็นผลไม่ว่าจะเป็นผลหรือเป็นดอกของเขาใช่ไหมคะเราจะนำมาคั่วก่อนคั่วด้วยไฟอ่อนๆให้เขาเกิดเป็นกลิ่นแล้วก็เกิดเป็นน้ำมันหอมระเหยขึ้นมา
ค่ะ
ถึงจะนำมาใช้นำมาป่นได้ซึ่งการป่นก็ใช้การตำอีกเช่นกัน
อ๋อแสดงว่าขั้นตอนของการทำพริกแกงเนี่ยมันจะแยกกันขั้นตอนแรกก็คือจะต้องเป็นพวกแบบตะไคร้กระเทียมหอมพริกอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่พริก พริกก่อนเลยอย่างแรกค่ะพริกตำพริกให้ละเอียดก่อนมันจะไม่เป็นใบๆแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นพวกข่า
อ๋อ ค่ะ
ตะไคร้แล้วก็รากผักชีอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่เป็นรากไม้
อ
ตำยากๆก็จะใส่ลงไปก่อนแล้วก็จะใส่หอมกระเทียมตามมาทีหลัง
ื ม ที่เราไปคั่วไว้ก็มาตำไว้หลังจากนั้นก็เอาผงของสมุนไพรที่เป็นเครื่องเทศต่างๆ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
มาผสมลงไปอีกทีหนึ่งก็จะได้เป็น
มาผสมใช่ ค่ะ เครื่องแกง
เครื่องเทศเป็นเครื่องแกงของซอสมัสมั่น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
สมุนไพรเยอะมากเลยอะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งมันสมแล้วกับความอร่อยที่เราได้รับโดยที่เราแทบจะไม่รู้เลยนะคะว่าแกงมัสมั่นที่เราทานกันในทุกวันนี้เนี่ยมันมีสมุนไพรเยอะมากโดยเฉพาะสมุนไพรไทยที่
<chuckles> ใช่
มีคุณสมบัติทางยา
ค่ะ
มันถึงได้ขึ้นชื่อว่าอาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ได้เครื่องแกงแล้วเราเอาไปทำยังไงต่อคะ
ได้เครื่องแกงแล้วนะคะเราจะนำไปผัดกับกะทิค่ะซึ่งตัวซอสเนี่ยเราจะใช้หัวกะทิอย่างเดียวเลยเพราะว่าเพื่อคืวามข้นของเขานะคะนำไปผัดนะคะ
อ ม
เราจะไม่แตกมันมากนะคะเพื่อที่ไม่ให้มันแยกตัวกันนะคะเราจะไปผัดให้เกิดกลิ่นหอมเฉยๆแล้วก็ควบคุมไม่ให้แตกมันหลังจากนั้นเราจะใส่ตัวแป้งลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหนืดค่ะแค่นี้ก็จะได้แล้วก็ปรุงรสจะได้เป็นซอสมัสมั่นแล้ว
ค่ะ ปรุงรสด้วยอะไรบ้างคะ
ปรุงรสเป็นมะขามเปียกน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ก็จะได้เป็นซอสมัสมั่น
ใช่ ใช่ค่ะซอสมัสมั่น
ความคิดสร้างสรรค์ดีมาก
<chuckles>
น้องเมย์รู้ได้ยังไงคะว่าฟิเลมิยองเนี่ยมันจะสามารถเข้ากับซอสมัสมั่นได้
อ่า ทุกอาหารทุกอย่างเมย์คิดว่ามันน่าจะเข้ากันได้หมดแล้วแต่ละความ create ของเราเพียงแต่ว่าอันนี้ เอาตัวไอ้นี่มาเป็นหลักเอาตัวแบบสมุนไพรมาเป็นหลักแกงอะไรที่สมุนไพรใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวแกงอะไรเป็นตัวชูโรงของสมุนไพรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อก็คือตอนที่คิดเมนูก็คือทำตามโจทย์ที่ได้รับ่มาเลยก็คือมีอะไรที่มีสมุนไพรบ้าง
ใช ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ลิ้นฟ้าเนี่ยเป็นสมุนไพรแน่นอนเพราะคุณสมบัติทางยาแบบทั้งต้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนมัสมั่นก็แน่นอนละว่ามีเครื่องเทศมีพริกแกง่ที่เป็นสมุนไพร
เป็นแกงใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เอามารวมกัน
<chuckles>
ครั้งแรกที่เราลองทำมีอุปสรรคอะไรไหมคะหรือว่าพอลองทำเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกเฮ้ยมันใช่เลยมันได้เลย
ครั้งแรกที่ลองทำอาจจะมีอุปสรรคเกี่ยวกับการพันหมู
ค่ะ
<chuckles> ใช่ที่บอกว่าต้องเสียบไม้อะค่ะเพราะว่าพันหมูไปแล้วมีความรู้สึกว่ามันแตกกันก็เลยต้องเสียบไม้ไปเพื่อที่ไม่ให้เขาแตกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะส่วนมากก็มีแค่เนี้ยค่ะอุปสรรคแต่ว่าความยากก็จะเป็นความยากของเครื่องแกงเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ ค่ะ ตอนทำครั้งแรกได้มีโอกาสให้คนรอบตัวลองชิมดูไหมคะ
ให้ค่ะ
ให้ใครลองชิมบ้าง
ให้คุณแม่กับคนในบ้านชิม <chuckles>
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
คุณแม่ก็แบบว่าเออมันก็แปลกดีแต่มันก็แบบคือคุณแม่ไม่รู้จักอาหารพวกนี้อะค่ะ
อืม
<chuckles> ใช่ค่ะคุณแม่ก็แบบเออมันอร่อยนะแต่มันก็แปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
ทีนี้พอเป็นการแข่งขันทำอาหารออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าแล้วคณะกรรมการเขาจะมีการตัดสินยังไงอะคะขั้นตอนการประกวดเป็นยังไงบ้างคะน้องเมย์
ของหนูทำไปใช่ไหมคะแล้วก็ถ่ายรูปในขั้นตอนการทำแล้วก็วัตถุดิบต่างๆเสร็จแล้วก็เขียนสูตรไป
ค่ะ อ
ซึ่งกรรมืการน่าจะ
ม
ดูว่าสิ่งที่เราเขียนไปมันเป็นไปได้ไหม
อ
สิ่งที่เราเขียนืไปมันสมดุลกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ม ค่ะ เขาได้เห็นความคิดสร้างสรรค์แล้วเขาก็ได้เห็นวิธีการเลือกสมุนไพรได้ดีมากๆเลยค่ะน้องเมย์มีความคิดสร้างสรรค์ในด้านนี้มากๆขออนุญาตชื่นชมเลยนะคะเหมาะสมกับตำแหน่งมากๆเลยค่ะทีนี้ค่ะอยากจะให้น้องเมย์เนี่ยช่วยอธิบาย
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวกับเมนูอาหารไทยอื่นๆอีกได้ไหมคะว่ามีเมนูอาหารไทยอื่นๆชนิดไหนบ้างเมนูอะไรบ้างที่ เด็กๆเยาวชนหรือว่าพวกเราเนี่ยทานกันในชีวิตประจำวันแต่ไม่รู้ว่านั่นแหละคือสมุนไพรนั่นแหละคืออาหารที่มีสรรพคุณทางยา
โอ้หลายอย่างเลยนะคะ เอาไม่ได้พูดชื่ออาหารดีกว่าเอาอย่างงี้ดีกว่าแกงที่เราทานกันไม่ว่าจะเป็นเขียวหวานเอยแกงเลียงเอยแกงเผ็ดต่างๆที่เราทานกันมีสมุนไพรเพราะว่าทุกแกงไทยเป็นเครื่องแกงหมดเลย
ค่ะ อืม อื
ใช่ค่ะหรือบางครั้งใครที่ไม่ทานแกงกะทิอาจจะทานเป็นยำใช่ไหมคะเป็นเมนูยำซึ่งเมนูยำของเราจะมีหลายอย่างมากเลยใช่ไหมคะเมนูยำก็ต้องมีตะไคร้เป็นส่วนประกอบสำคัญแล้ว
ม ค่ะ อา
มีใบสะระแหน่เอยมีต้นหอมผักชีเอยแล้วแต่ยำใช่ไหมคะแม้กระทั่งพริกที่เรากินกันเนี่ยก็เป็นสมุนไพรเช่นกันใช้ขับลม
ค่ะ มีสรรพคุณทางยา
ใช่หมดเลยทุกอย่างเลยค่ะยิ่งเป็นอาหารไทยแทบจะทุกชนิดที่มีสมุนไพรไทย
หรือว่า พี่ พี่พิมนึกออกเมนูหนึ่งแกงป่าอย่างเงี้ย แกงป่าอย่างนี้ก็คือถ้าเกิดใครที่ไม่ทานกะทิ
ใช่ค่ะ
แต่ได้ทานเครื่องแกงแบบเต็มๆเลยอะ
ใช่ ค่ะแกงป่าก็จะออกแนวเป็นต้มยำซึ่งต้มยำก็มีเครื่องต้มยำซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วเครื่องต้มยำนี่ก็คือสมุนไพรไทย
ค่ะ
ใช่
ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีหลากหลายเมนูที่เชฟรุ่นใหม่ๆหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาได้มีการ
ค่ะ
create ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการ เอาสมุนไพรต่างๆมาหั่นให้มันเล็กลงแล้วก็เอามายำรวมกันให้สามารถทานได้ริมรสชาติความอร่อยของเขาได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นผักมันเป็นสมุนไพรอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันน่าสนใจ
ค่ะ ใช่ ค่ะ <chuckles>
มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมโครงการดีๆแบบนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะคะกับเมนูอาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกในช่องสถานีวัฒนธรรมของเราค่ะจะมีหลากหลายรายการเลยที่เอาหัวข้อของเมนูอาหารเนี่ยมาพูดคุยกันติดตามได้เลยค่ะน้องเมย์คะขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรางวัลนี้ก่อนที่จะจากกันไปค่ะน้องเมย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะแล้วก็สามารถติดตามเมนูดีๆแล้วก็ผลงานของเมย์ได้ทาง Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องเมย์มากๆเลยค่ะที่มาแชร์ขั้นตอนการทำเมนูอาหารไทยที่ถือว่าเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกและที่สำคัญค่ะมีความน่าสนใจมีความ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
create มากๆกับเมนูลิ้นฟ้าฟิเลมิยองซอสมัสมั่นถูกต้องไหมคะ
ซอสมัสมั่น ใช่ค่ะ <chuckles>
นี่คุณผู้ชมสามารถติดตามได้เลยค่ะรวมถึงยังมีอีกหลากหลายเมนูเลยนะคะที่น้องเมย์เชฟตัวน้อยของเรานี่แหละค่ะสร้างสรรค์แล้วก็ create เมนูขึ้นมาจากสมุนไพรสามารถติดตามได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ส่วนตัวของเธอนะคะซึ่งสามารถ ติดตามได้ ตรงนี้เลยค่ะเราจะขึ้นไว้ให้นะคะช่องทาง Facebook แล้วก็ Instagram นั่นเองค่ะในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ในเทปต่อไปนะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวอะไรพูดคุยเกี่ยวกับโครงการอะไรของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ค่ะในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา
Instagram ใช่ค่ะ
10 น.ถึง 10:30 น.ค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าบีมและน้องเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ